สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ พี วี พี เจ็ดบาปนะครับผมอ่ะก็มีตัวละครใหม่ทั้งทีนะ เราก็ต้องไปลองกันสักหน่อยนะครับ กับบัน LR นั่นเอง คือจริงๆผมก็อ่าลองได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ <laughs> มานั่งทำคลิปเลยนะครับนะวันนี้คลิปอาจจะลงดึกนิดนึงนะครับ ทีนี้อ่าเมื่อวานเผื่อคนที่ขอคลิปอ่าอะไรนะ <laughs> สัตว์อสูรไว้นะครับ เผื่อเขาไม่ได้ดูนะอ่าเดี๋ยวน่าจะลงถัดจากคลิปนี้นะครับนะดึกๆหน่อยนะครับนะนอนแล้วก็ตื่นมาดูพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ <laughs> ติดธุระเออลงคลิปไปแล้วแล้วก็เพิ่งเห็นว่าอ่า mute ตอน render เนี่ย mute เสียง mute เสียงพูดตัวเองไว้นะ แล้วก็เลยลงแต่เพลงเออ <laughs> นะครับเพิ่งมาเห็นตอนดึกแล้วนะครับ ก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าเวอร์ชันนั้นนะอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยอ่าผมลองไปแค่ทีมเดียวก็คือเจ็ดบาปเนาะมนุษย์มีลองบ้างนิดหน่อยแล้วก็พูดอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะวันนี้ก็อาจจะเจ็ดบาปก่อนนะครับนะยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดอ่าทีมอื่นอ่าลงตัวแล้วเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปนะครับผมนะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูที่ทีมกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับอ่าบัน LR เนาะก็สำหรับ พี วี พี ที่เราจะมาลงในวันนี้เนี่ยก็เป็นชั้นสูงเหมือนเดิมนะครับผมนะก็อาจจะเป็นทีมเจ็ดบาปนะครับทีมนี้เลยหน้าตาเดิมนะแค่เปลี่ยนตัวออกนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่ะส่วนตัวผมไปลองโกเทอร์มาแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับตาแรกที่ไปลองก็เจอกาลานเลยไงโดนโดนแก้ทางแบบเบิ่มๆก็ถ้ามีตามนี้ก็สามารถจัดได้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์เนี่ยอ่าก็มีแค่ดัตคนเดียวที่ใส่เป็นอ่า damage คีนะครับนอกนั้นใส่เป็นอ่าเลื่อนโล่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบันใครจะใส่เป็น damage คีก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่เนาะเออของผมอันเนี้ยโอเคละ damage มันแรงพอแล้วสำหรับผมนะคือจริงมันแรงกว่านี้ก็ได้แหละแต่ว่าผมเอาแค่นี้แหละนะครับนะให้มันยืนได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันที่ตาแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับพี่บาน LR ของเรานั่นเองมาเนี่ยดูซิตาแรกเราเจอทำไมเวลาอัดคลิปทีไรผมต้องเจอไอทีมนี้ด้วยตอนผมนั่งเล่นเนี่ยตอนผมนั่งเล่นผมไม่เจอเลยนะไอทีมเนี้ยอ่าตีหมู่ไม่ได้นะครับเออขโมยก่อนเลยยังไงล่ะกินหลบหลีกไหมล่ะหลบหลีกด้วยไหมเออเฮ้ยไม่กินเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งแล้วจะทำอะไรได้ <laughs> อ่าหน้าผมทำอะไรไม่ได้อ่ะเออเออก็ตีไม่เข้าไงเออเข้าเฉยนะมาตั้งโล่มาอืมคือตาหน้าเราโอเคนะครับเราเรายอมโดนหนึ่งอันติก็ได้เออจังหวะนี้นะอ่ะปาดก่อนทีนึงนะครับแล้วก็นี่ไปเลยแล้วก็ปาดขั้นสูงของพี่บานนะครับเออนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อ่า เข้าวะเนี่ยโอเคเข้าอยู่ คือบาน บานน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ท่าตีมันเนี่ยทลายโล่ดัดฝั่งตรงข้ามได้นะครับ คือณปัจจุบันเนี่ยผมมีปัญหากับแค่โล่ดัดอย่างเดียวเลยนะครับตัวอื่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอกก็จากประสบการณ์ที่ใช้เนี่ยมันก็ถือว่าดีนะเออคือไร นั่นเข้าใช่ไหม โอเคหมดสตินะครับมา ดัดเอาเอาดัดให้ตายนะเอออย่าเหลือนะอย่าเหลือโอเคเรียบร้อยนะก็เป็นว่า จบแล้วนะครับนะเดี๋ยว ผมจะตัดทีมถัดไปเลยแล้วกันโอเคตาที่สองเป็นอ่า ดีบีเอิร์ดอ่ะอ้าว มานะครับตาที่สามก็เจอกับเมตานะครับเราจะรอดเราจะรอดหรือเราจะล่วงนะพี่บาน อ่ะไปขโมยแล้วก็ผมเก็บการ์ดบันเนี่ยเอาไว้ละลายโล่นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวเดียวในทีมนี้ที่ละลายโล่ดัดได้ <laughs> นะ คือตีหมู่ดัดเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์กับ damage เท่าไหร่เลยในการพังโล่อะ โอเคได้ขั้นสองโอ้โหเข้าข้างขอบคุณครับเข้าข้างแบบสุดๆเลยนะเนี่ย มารีวิวพี่บานก็ต้องอ่ามีแต่การพี่บานใช่ไหม มาเออ อย่าลืมตีพี่บานผมนะ ถ้าไม่ตีเนี่ยคุณโดนลด stat นะครับมา เอ็กคือสตาร์มาเอ โห damage น่ารักมาก อีกตัวหนึ่งไหม โอเค ผมว่า bot แหละนะครับมาอ่ะทีนี้ก็พี่บานเราจะได้แสดงศักยภาพผมว่าให้พี่บานเราได้แสดงศักยภาพหน่อยแล้วกันนะครับนะ อ่ะไป แล้วก็อีกใบหนึ่งอ่ะไหนๆก็รีวิวบันละอืม สู้ๆ เอออีเทระคือเส เกิดใหม่ไปเลยเป็นไงล่ะเออปาดมาเกลได้ก็ปาดมาไม่เข้าหรอกนะ <laughs> damage มันรวมๆโอเคโดยรวมก็คือหลักพัน ลาก่อนเดียเน่โอ้โห อีกทีใส่ใคร โอเคปั่นใส่พี่บาน โอ้โหพี่บาน พี่บานผมลาแล้ว <laughs> มาตาที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับสี่หรือสาม ก็เป็นทีมอ่ะ มาตะ คนเดิมแน่เลยเนี่ยผมว่าคนเดิมเนี่ยเขากดออกแน่นอน นะออกไหมล่ะ กดออกไหมล่ะอ่ะไม่กดใช่ไหม แน่ใจนะอ่ะ ไม่กดเราเล่นนะครับจำไม่ได้แล้วคนเดิมเราเห็น มิลิมอ่ะตั้งค่าก่อนเลยนะแล้วก็ดูดไงแล้วก็ หลบหลีกไหมไม่รู้ตีก่อนนะครับเออ เปิดก่อนแต่โดนเข้าสวนนะ <laughs> ขโมยก่อน อ่ายืนหยัดเคียงคู่เรียบร้อยนะ ในขนาดไม่โดนรถสตัดนั้นนะ โอเคการ์ดเดียนนี่โอ้พี่บานขั้นสามเลยไหมล่ะพี่บาน อ่ะแต่จากที่ผมไปลองอ่ะ <laughs> มัน มันตีตัวที่มีนานาชิไม่ตายนะถ้าเกิดเป็นไอ้นั่นอ่ะน่าจะตายอยู่อ่า damage คีนะครับนะ อ่าเคซีล็อกคือแรงได้ยังไงก่อน มาเออโซ่ อ๋อครบสามแล้วเนี่ยทีนี้ก็โดนเราอ่ะลด stat ไปสิไหนดูซิพี่บันไม่ใช่กดผิด จิ้มตัวพี่บันยากเหลือเกินเท่าไหร่สี่สี่หนึ่งนะครับ อ่าสี่เจ็ดดันยังมากกว่า อ่าถ้างั้นเราลองขั้นสามไหมเออพี่บานเนาะ เดี๋ยวผม เก็บ ulti เก็บ ulti เอออีคุโซอย่าเพิ่งตายนะยืนไว้ เดี๋ยว <laughs> มาเขาจะอาแถมเนี่ยเขาจะกดหนีอีกไหมเนี่ย อ่ามากลางโลเมื่อกี้โอ้พี่บานเกือบจะได้แสดงประสิทธิภาพอยู่แล้ว ไม่น่าเลยพี่บาน โดนคุมโดนดัดคุมกำเนิดเฉย รู้งี้ไม่น่าตีนะครับ อ้าว ผมกดการ์ดผิด เห็นมันม่วงๆเหมือนกันผม นึกว่าท่าขโมย จบแล้วนะ กดผิดท่า อ่ะ เค เอ ซี ล็อกคือ Legion เหมือนจะชื่อคล้ายๆคนเมื่อกี้นะ ใช่ไหมหรือผมจำผิด ตีไหมเดียนเน่ กลางโล่ไหมโอเคนึกว่าจะไม่คอปเตอร์ไม้ไผ่ซะละ อ่ะทีนี้เราก็ ขโมยมาอ่ะแล้วก็ปาดไปทีหนึ่งแล้วก็ดัดปาดไปทีหนึ่งนะ เออสแนชเชื่อ ล้านหนึ่ง เดียนเน่ เออ ตาหน้าเองตีตูไม่ได้เองโดนอีกแน่ลด stat ไหนดูซิโดนลด stat ไปสอง stat เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหเหลือเลือดสองแสน อ่าบันเราตีเท่าไหร่โอ้สามแสนเจ็ดสามหมื่นเจ็ดสามแสนเจ็ดก็เวอร์เกินนะครับอ่ะตั้งท่าก่อน แล้วก็อ่า นะครับถ้าไม่ตายเราก็เจ๊ง นะ เออตั้งท่าก่อนเลยไง เรียบแสน เกือบไม่ตาย อ่านะครับผมก็ประมาณนั้นสำหรับอ่า แอล อาร์ บานเนาะอาจจะอ่าไม่ได้รีวิวโดยตรงนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นรีวิวดัตซะมากกว่า นะ อ่าโอเคก็โดยรวมผมก็มองว่ามันโอเคนะในการที่จะปั้นอ่ะนะครับผมถ้าเกิดใคร อ่ามีเหรียญ แอล อาร์ แล้วยังไม่รู้จะปั้นตัวไหนก็ถ้าเกิดอยากจะลง พี วี พี จริงๆก็แนะนำบันนะครับผมนะเล่นคู่กับเจ็ดบาปนะปัจจุบันก็โอเคละนะครับ นะ ก็ทีมแพ้ทางตอนนี้เท่าที่เจอก็จะเป็นเอทโรซานะครับนะอันนี้เรียกแพ้ทางมากๆเลยนะ ใช้งานใช้งานปั๊บไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็นะวันนี้เบอร์เบอร์นะครับนะกด skill ผิดหลายรอบมากนะอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ อ่าโดยรวมแล้วเนี่ยบันก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ผมแนะนำนะถ้าเกิดใครยังเหลือ แอล อาร์ อีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ปั้นนะครับแล้วก็ ปั้นพวก แอล อาร์ เอาไว้ลง พี วี อี เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับสำหรับบันนะครับเอาไว้ลง พี วี พี เนาะอ่า ไว้เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ตัวแล้วกันนะครับวันนี้ก็ อ่ะโอเคนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ